สวัสดีครับ ผมซานะครับ ตอนนี้ผมอยู่ในเกม Minecraft ในเซิร์ฟเวอร์ชิปรอดของผมนะครับ ตอนนี้ก็อยู่กับคุณวินนะครับ เอ่อคุณวินเอาเอาขวานไปเอาไปครับ เอาเอาขวานไปขุดไม้ไม้ขาวนะครับ ผมจะสร้างบ้านรอ เอ่อ เดี๋ยวผมก็จะไปสร้างบ้านนะครับ อี พี นี้ก็สร้างบ้านนะครับ มันจะสร้างเสร็จไหมสิบห้านาที ปัญหา เอ่อเดี๋ยวเก็บข้าวก่อน
วางคืนด้วย ได้
มึงออกดีๆไม่เป็นหรือไงไอหาวิน
ไม่
เป็นเด็กดีน้อย
ทำไมตรงนี้มีแต่ไม้โอ๊ก
นี่ครับ ก็ไปเออเดี๋ยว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 เราค่อยวิ่งกลับมาคราฟเหรอจะบ้าดิ
วินอย่าวิ่ง
วิ่งได้เนาะวิ่งเลย
เออเดี๋ยวตาปรับเป็น hard ดิ
แกล้งมันวะไม่ต้องหรอกวิน เอาเลยตามสบาย เอ่อ ตรงนี้นะทำเลเรา มันก็ ชึบชึบ เออทางเข้าบ้านเราตรงนี้นะครับ เอ่อ ตรงนี้ตรงนี้
เดี๋ยวรอมันดับแป๊บ
ตรงนี้ครับ ก็หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม จัดเข้าไป ฮะ ถูกไหมวะเนี่ย
ทำใจมึงดี
เฮ้ย กูต้องปูพื้นใช่ไหมเนี่ยสรุป
ใช่
เวรกรรมเอ้ย ไม่เอาอ่ะ กูจะคาบบันได กูจะเกรียน กูจะเกรียน กูจะเกรียนชาวโลก
สวัสดีจ้าลูกอ้าวเที่ยงแล้ว
เร็ววิน
ในเกมนะไม่ใช่ในโลกความเป็นจริง ที่บาทนะความเป็นจริงก็เที่ยงแล้วดิ
ก็จริงไหมล่ะ
ก็ไปจิกกระเทียมอะไร
จะบายแล้วเฟ้ย
มองหวยนี่
ชึบ นี่
โอ้ยโอ้ย
ชึบ ชึบชึบชึบ ชึบเน่ได้แล้ว พอดีเป๊ะ เป๊ะบ้านพี่เหรอ
ไม่ต้องเลย
ชึบ ครับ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 วินเนอร์ขุดไม้ขาวเด้อ
ขุดไม้โอ๊กอยู่แป๊บ
มาฮะ
ขุดไม้โอ๊กเอาต้นดอกต้นนี้
เอาไม้ขาวด้วย เอาวินเนอร์ไม่เอาขวานหินอ่ะ
ไม่เอา
มีอยู่ได้ขวานหินวินเอาไปใช้ดิ
ไม่เห็นไม่เห็น
โห
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
เออสร้างล็อบบี้เอาเป็น เออเอาสิบแล้วกัน สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ
ห้าสิบป่ะโอเค
โอ้พอดีเป๊ะเลย ตรงนี้ก็เอาตรงนี้ความกว้างเป็นสะอันนี้นับเป็นหนึ่งนะครับ ก็เอาเป็นสักประมาณ เอ่อ ความยาว
เก้า
เอายี่ เอาสิบหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด สิบแปดครับ เออก็น่าจะพอแล้วครับบ้านเรา บ้านหรือคฤหาสน์ปะเนี่ย คอมเมนต์แป๊บ
คฤหาสน์บ่
ยังกับคฤหาสน์เลยพี่เนอร์เราต้องการไม้ขาวอย่างมากโคตรเปลืองทรัพยากรธรรมชาติเลยว่ะ
จริงบ่
มึงดูดิ
ของแท้เลย
อ๋อนี่ไงไม้ ชุบชุบชุบโคตรเปลืองทรัพยากรธรรมชาติเลยว่ะ แต่ถ้าบ้านไหม้นี่ก็
จบชีวิตจบ
ใครทำบ้านไหม้กูจะฆ่ามัน
เออฟ้าผ่าไง
ฟ้าผ่าภาคนี้มันจะไหม้บ่
ไม่ ไม่
ไหม้แล้วก็ชิบหายไงวิน แต่มันก็ไม่ได้ไหม้ลามหมดตัว
ลามหมด
ถ้ากูดับเออใช่ว่ะ ช่างหัวมันเถอะ กูไม่ยอมให้มันฝนตกหรอก ถึงฝนตกยังไงกูจะวางหินไว้ด้านบน
แต่ไม่อาจฝ่า
วินเนอร์เลย วินเนอร์โยนไม้ส่งมาให้พี่เด้อ
ผ่าข้างเองแล้วก็ มีไหมเขาอยู่ไม่
โอ้ยวางผิดบ่อยแท้ สามนาทีปูได้แค่พื้นครับ
สี่นาที
ผมว่า อี พี นี้ก็น่าจะได้แค่สร้างบ้านนะครับ ก็ ผมว่าสร้างบ้านหรอกครับเพราะผม มันต้องใช้ไม้เยอะครับ เอาหมดซะงั้น คุณไม้เยอะเลยนะวิน อือหืออือหืออือหือมันมาก
ทำไมหมดโลกเลย พอแล้วครับ
เอาให้หมด
สัตว์มันไม่มีไม้ขาววะไม้ขาวพอพอแล้วพอแล้วพอแล้ว เออ
มาดูกัน
โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
บ้านไม้ขาว เออมาลีไอแคนไฟ
ไม้บักป่าวะ
มันคงจะบัก
ไม่บักเนาะไม้ไม่ได้บัก เยอะจัง อันนี้ก็น่าจะได้แค่ชั้นแรกนะครับ เพราะมันต้องเปลืองทรัพยากรมากครับ แต่บ้านเราก็จะเอ้ยอันนี้มันบ้านหรือ hotel ปะเนี่ย
ผมโป
เอ้ย
บ้านแต่ละห้องไง
นี่ไม่ใช่บ้านนะนี่ อันนี้ชั้นแรกไอ้นี่ เอ้ย เดี๋ยวต่อ ต่อ เอาเฮ้ยหมดแล้ว
บ้านเอ่อทางหลังนี้มีสองห้องนะ
part part ห้า เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะสร้างตรงนี้ต่อนะครับ
ทำไมทำไม
เดี๋ยวดินแป๊บ
เปลี่ยนตรง <coughs> ตรงปลายมันเป็นอะไรนะ
เดี๋ยวเปลี่ยนดินแป๊บเอ้ย ไอ้เหี้ย เอาวินเนอร์มึงทำอะไรของมึงอะ
ไม่ทำ
ขุดไม้ดิ ไม้อยู่ไหนอะ
ไม่อยู่นี่
วินเนอร์เอาขวานหินในหีบ
ก็ไม้ขับไปบุกดิ
วินเนอร์เอาไม้วินเนอร์เอา เอาขวานหินไปอันนั้น
จะวางทำไม มามาตัดเอาเอง
เอาไอ้เหี้ยวิน เก็บไว้ในหีบ
เราเล่น
ไอ้ห่าวินเอ้ย
ทำไมความคิดของวะพี่หลอกแล้ว
เออเราจะเราจะมาเอาอะไรนะ อ๋อ ดิน
เออ
ดินแม่งโคตรเยอะเลยจาก อี พี ที่แล้ว โอ้ยห้านาทียังไม่ได้ทำหาอะไรอยู่
เออไม้หายไป เหลืออีกแค่สิบนาทีก็จบ
ไม่เนาะ อีก อีกกี่นาทีปะ เอายาวๆแม่ง มันสั้นไป สิบห้าเนาะ นี่สิบ
ก็เหมือนพาร์ทพาร์ทกล่องดิพาร์ทตลอด
สิบเอ็ดสิบสองสิบสาม สิบสี่ สิบห้า แต่พอไหมวะดิน พอเป๊ะ
ให้มันกว้างกว่านี้เลย ให้มันกว้างกว่านี้
โอเค เก็ตแล้วครับคราวนี้ ไอ้มาช่วยกูคิดออกแบบดิเฮ้ย เออนี่ครับสิบห้าคูณสิบห้าครับ
นี่
ความกว้างก็คือสิบห้าคูณสิบห้าครับ
เขา ถ้าจะผ่านบ้านตรงนี้ผ่าน
โอเคเดี๋ยวเขาจะบอกออกออกแบบให้
ตรงต้นอ้อย
สิบห้าคูณสิบห้าครับอันนี้
ต้นไม้ก็ยาก
โอ้ยปูได้แต่พื้นมา
นี่มีกระดูกว่ะ
พี่เนอร์ขุดไม้มาเยอะๆเด้อไม้ขาวนั่น
ตะเวนหา อาร์ตตรงเสาบ้านตรงนี้เปลี่ยนเป็นบล็อก บล็อกไม้ขาวเลยไม่ต้องแบบไม่ใช่ไม้มืด
เออเดี๋ยวเขาเปลี่ยนสร้างไป
สูงสามบล็อก
สร้างไปก่อน เดี๋ยวค่อยปกแต่งใหม่ กูวางพื้นก่อน เดี๋ยวค่อยทิ้งออก
ดื้อดอก ก็เปลี่ยน ตรงนี้คือห้อง
ตรงนี้คือลานกว้างที่ที่กว้างล็อบบี้ก็มีด้วย
แล้วก็ตรงหลังบ้าน
โอ้ยไม้จะหมด
หลังบ้าน ไม้เขาไม่มีเลย หลังบ้านเป็น
วินวินวิ่งไปหาวินทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยระวังหลงบ้าน มึงไปใกล้ๆนู่นขึ้นเขาไปนู่น
ทีพีพี่ก็ได้
ฮะ
ทีพี การ์ดวางบล็อก
เออค่อยทีพีมา
ขึ้นอีกบล็อกนึง
ไม้กูเกือบไม่เหลือแล้วเฟ้ย ชึบนี่ ชึบเอาเฮ้ยชึบนี่ เนาะแล้วก็ปูขอบข้างเนาะเอาเฮ้ย เจ็ดนาทีครับปูได้แค่พื้นปัญญาชิบหาย เดี๋ยวค่อยสร้างบ้านต่อนะครับ แต่คงไม่ใช่
ตัดคลิปเลย ตัดคลิปสร้างกำแพง
ก็ไม่ผม
เจ๊เบาเสียงหน่อย
อ่าแบบนี้ก่อนเนาะ
ไว้
เดี๋ยวตรงนี้ไม่ต้องวาง เราจะวางเป็นกระจกแบบไหน
กระจกแบบ
แผ่แผ่นเนาะ
แผ่น
มันจะเปลืองเกินไปถ้าแบบนั้น เดี๋ยว อี พี หน้าผมจะเตรียมอุปกรณ์มาสร้างบ้านนะครับ แป๊บหนึ่งนะครับ
แล้ว
นี่ครับผมก็ เกียร์นิดนึงครับ
เช้าแบบหู
เกียร์นิดนึงครับ
เช้าปุ๊บหูอื้อนะ
โอ้ยดอก
เฮียอะไรเนี่ย พวกนี้เอาเสียงเลยก็ได้นะ
วินเนอร์ค่าเกิดดิ
อ่า
กูมาอะไรไอ้สัตว์
ไม่ชาโดเดอะชาโด เดอะชาโดกาลาตีน
มึงนั่นแหละ กูไม่มีกูมีตีนแต่เตะไม่เป็นนะ
ตอนนี้คนเกรียนโลกกำลังมามา
ไอคนไม่พูดเมื่อกี้ไอ้ไอ้อะไรมึงตบหน้ากูอีก
เย่ จะตบกันทำไมเนี่ย
งานประวัติศาสตร์เสร็จหรือยัง
น้องเป็นผู้หญิงกดตบดังแป๊ะเลยไอ้มันติด
งานอะไรอ่ะ
ประวัติศาสตร์อะ
ติดนิสัย
งานอะไร
ประวัติศาสตร์ยังไม่เสร็จมีปัญหาไหมยังไม่เสร็จ
ไอ้ไอ้มันเป็นผู้หญิงนะ เฮียอะไรเวนเอ้ย
เรียกสมุดมาค่ะ
อ่ะมึงเป็นตุ๊ดป่ะ
เป็นตุ๊ดมั้ง
แป๊บนึงนะครับ
ไปเรียกสมุดมา
คุยเขียน
เออนี่
คุยเขียนอะไรนะวิน
นี่ครับก็เดี๋ยวผมจะไป เออ เดี๋ยวเดี๋ยวผมก็จะสร้างเป็นอะไรดีวะฮะ
บ้าน
อ๋อ
เราเราวางแปลนผิดหรือเปล่าวะเนี่ย
กูเข้าใจ
ผิดไหมเนี่ย มันต้องมาเป็นแบบนี้ดิใช่ไหม
เออ
ใช่ไหม
เออ
อีเอ้ยผิด
เอาอย่าง
อย่างนั้นก็ได้
น้องมันเข้าทางนี้ก็ได้ตัว น้องมันจะได้สมบูรณ์แบบมันเขาเรียกว่าสมบูรณ์แบบเข้าใจไหม
ดอกมาดอก
ตาเองเล่นแบบ professional อ่ะ professional pro player ก็ได้เหมือนไอ้วินเนี่ย
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
ตัดไม้แบบ pro player
ชึบ
ตัดเหี้ยเลย
แม่งไม่ดรอปให้เลย
ชึบชึบชึบ
ไอ้เฮียแม่งวางให้ยาวที่
ดูดิสิบห้าเอ้ยอย่าเสือกเลิกเล่น
ไอ้เฮียแม่งยาวชิบหายเลยสัส
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโอ้ย ปิดการแจ้งเตือนให้หมดเดี๋ยวนี้
มันเร็วเด้อว้ายสัตว์เด้ออ่าเป็นเฮียอะไร
อะไรของพวกมึงเนี่ย จะอะไม้กูเหลือแค่นี้
ถ้าเขาเชื่อเองวางเองวางไม้เอง
มันก็อยู่แล้วไอ้สัตว์มันก็วางไว้เองที่ไรคิดว่าสร้างแมป
คิดว่าโหลดแมปมาเหรอ
แมปเฮียอะไรโคตรกากเลยเฮียเนี่ย
แมปกากสัตว์มากถ้าเป็นแมปอะ เออไม้หมดพอดีครับได้แค่สองช่อง
เฮ้ยสัตว์เลย
วินไหเหม็นมากครับ
วินเนอร์ขอไม้ดิ
ไอวินเอา skin อะไรวะ
ไอไอไอวินมันเอาแต่ผู้หญิงเนี่ยเพราะมัน มันมีความสวยงามมันมีความสวยงาม
ความเสือก
เพราะว่ากูเสือกเป็นไง เพราะว่าคนละเพศ
เขามันมีความสวยงามดิตัว skin ผู้หญิงอะ
ความสวยความเหรอ
จริงบอกมึงเป็นผู้หญิงเหรอ
สวยงามเว้ย
อือ
เอ้ย
ไอวินคิดลึก
นมใหญ่
เออสิบนาทีครับได้แค่นี้
เออเผื่อแม่มึงรู้ด้วย
วินเนอร์ขุดไม้โยนมาโยนให้พี่เด้อ เอาไว้เก็บไว้ในหีบเด้อวิน
วินให้ยำนะ
มึงจะดูที่อยากให้
เออเออคุณวินเนอร์เก็บเก็บไม้ให้ผมเด้อ
เก็บ พีพีเอ
เฮ้ยสิบหกอันมาจากไหนวะ
พีพีเอพี
เฮ้ยไอ้บั๊ก
ตึ๊ด
เกียนวะเฮ้ยใครเป็นคนอันนี้ก็แก้บั๊กให้หน่อยนะ
ตึ๊ด ตึ๊ด I have a pen
โอ้ยเซิร์ฟนี้
I have pineapple
มันมีอยู่แล้ว มันไม่ได้บั๊ก
เลย
เออ
เอา
pineapple เพ
โทษทีครับ งั้นเรามาสร้างต่อเลยครับ
พูดเหี้ยอะไรวะอ่า
เอา
เรามาสร้างบ้านเราต่อบ้านหรือคฤหาสน์ปะเนี่ย
บ้านแม่งโคตรใหญ่เลยสัตว์ชีวิตจริงบ้านกูเล็กกว่านี้อีก
สร้างกระจกโคตรเยอะเลยเนาะ ต้องอยากเห็นคนอาบว่ะ
อ้าว ลูกค้าปิด
มึงอยากเห็นคนอาบน้ำเหรอไอ้สัตว์
กูว่ากูจะไม่ได้เปิดไว้ขนาดนั้นหรอก
professional professional นี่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 ไม่โปร
เอาเฮ้ย
ตอนนี้คุณคุณวินกำลังทำอะไรอยู่
แล้วไอ้สัตว์เอ้ย คุณวินตอนนี้กำลังเดินชมจันทร์อยู่
เดินชมจันทร์ไอ้สัตว์
คาปืน
โอ้
ชุบชุบไหนไงรู้ทัน
คาปืนคาบกัน นี่นี่นี่เขาวาง
โอ้นี่
มือสั่นกู
นี่
นี่
เห็น
professional นี่ professional โคตรโปรเลย
นี่เนาะ ชิ
นี่เขาโปรนี่ pro player pro player
พัดกูช่วยเองตัดต่อไม่ได้ ว่ามันเลยห้านาทีโคตรเลยเลย
นี่ครับก็ ตัดต่อได้นะ
ไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับ
รู้วิธี
ยกเว้นใช้โม
สามนาทีครับทำอะไร
ใช้โปรแกรมนี้ตัดตั้งต่อ
ตังโวงเลยอะตังคิดเฮียอะไรสัตว์หำวะ
นี่ครับ
หั่งต่ำ
ยังไงต่อวะ
อันนี้เป็นบันได
อ๋อเออว่ะ
บันไดอะไร
ไอ้รู้ได้ไงวะ
ตรงนี้ เป็นบันไดขาวนี่สองอันนี่
ยังไง
ตั้งมันเอียงง่าย
ให้ไอ้ไม่ให้ไอ้มัน
แบบไหนแบบนี้แบบนี้อ๋อ
ไม่เข้าใจ
เออ งั้นแหละ เรียนเองอยากพูดสั้นหน่วยหัวขี่เลย
professional
ถูกไหมวะเนี่ยไม่ใช่ทำตรงนี้บอกวะ
อ่าไม่ตรงนั้นก็ได้ตาเองขุดออกเลยค่ะ
ตรงนี้เหรอ
ผู้ชาย
แล้วกูจะวางประตูยังไงอีดอก
อืมมัน
ตาเก่งเก่งเก่งสร้างสูงเองต่อ
เองเดินไปหาไอ้ตาดิ เร็ว วินมึงเดินหายตาดิ
วิตาโนโป้เว้ยเฮ้ยเหี้ยแม่งโคตรโกเลยอ่ะ
เออเดี๋ยวก็รู้ว่าจะทำไง
ไอ้ตาได้วินมาแล้ว
โอ้ไอเฮียวินกูตกใจ
ไหนวะ
เออผีทะลุตัว
ไหนวะ มองไม่เห็น มองไม่เห็นเลย
ต่ำไปไหมวะ
ไอ้วินเป็นผีนะเงี้ย
อย่างนั้นอะไรอย่างนั้นอะไรตา
วินโนโยนมาให้พี่ไม้ขาว
เอาไปแล้วโยนให้แล้วสิบเจ็ดอัน
โอเคไปเลยไปตัดต่อ
ไอสัตว์แม่งขุดโคตรช้าเลย
เอิ่ม
ไอเฮียวินขโมยของกู
บันไดอ่ะบันไดขาว
ไอ้เหี้ยทำไมได้เมื่อกี้กระบองเพชรมันบั๊กป่ะวะไอสัตว์
เอ้ยวินเนอร์ เอาบันไดมาให้กูวางให้กูเลย
อยู่ไหนอ่ะ
นั่นน่ะตรงนั้น
วาง
เออมึงไปเลยไปมึงไปเลยไปช่วยอะไรกูไม่ได้เลย
ไอ้เหี้ยแมงวัน
ยังไงต่อวะ
ช่วยให้ตั้ง
แบบนี้เนาะ
อ๋อมันวางบันไดมันเป็นรูป
เออ
ช่วยให้ช่าง
สี่เหลี่ยมไว้ตรงกลาง เอาบันไดอีกอันหนึ่งอ่ะ
แป๊บนึง
มันอีกเอาบันไดอีกสองอันสอง
ต้องแล้ว
เป็นเฮียอะไรนี่
เรามาวาง
มองหน้าไอ้สัตว์แม่งกวนตีนชิบหายเลยกูอ่ะ
ขอบแปลงกันนะครับ เอ่อ หนึ่งสองสามสี่
ไว้ป้องกันบ้าน
ตุ้มเออ
สี่เอ้ยสร้างคัทเอาท์ก่อนนะครับ
ตาย
คัดเอาอ่ะตัด
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์สร้างเคาน์เตอร์กันนะครับ
เออเอดอกไหม
เห็นหรอก
เคาน์เตอร์เพย์
เออชั้นนี้ก็เป็น
แอปเปิลแพนไปแอปเปิลแพนตึงตึง
ปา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 
อันนี้ก็คือห้องอะไรดีวะ
พี่แพ้แอปเปิลแพน
ไอ้ ไอวิน
ตัดทำห้องเก็บของด้วยนั่น
เป็นไพแอปเปิลแอปเปิลเพน
ห้องเก็บห้อง
เพนแอป
เอ็งเอ็งไม่สร้างโรงแรม
เพนไอ
โรงแรมพี่มึงเนี่ย
แล้วโรงแรมอะที่บอกว่าจะสร้าง
เหี้ยไหมโรงแรม
นี่ไง
No professional นี่
ใหญ่
professional
เอ่อตรงนี้ก็จะเป็นห้องเก็บเฮ้ยฮะ
มันมีห้องนอนกันไหม
เอ่ออันนี้ก็เป็นเคาน์เตอร์
ห้องนอนกัน
ห้องนอนปืน
เคาน์เตอร์ เคาน์เตอร์เพน
อืม
ห้องนอนปืนยิงออกมาได้ลูก
อันนี้คืออะไรวะ
ห้องเก็บของ
เอออันนี้ห้องเก็บของ
ตาในห้องปืนเหรอตายิงออกมาได้ลูกอ่ะ
โอ้สัตว์ เอาคุย
ไอวินก็กำลังขุดกระบองเพชรมือมันไม่แสบ
อ่าคิดเหี้ยอะไรวะ นอกกูวางกันเลยพองตัวแม่ง
นอวะ ไม่คราวนี้ไม่สมจริงเอาซะเลย
ไอสัตว์แม่งขุดเอามือไม่มันเหี้ยอะไรแล้ว ไอ้เหี้ย
ถ้าสมจริงเนี่ยเองต้องเดินไปผิวน้ำกินน้ำตลอด
เอาเอากระบองเพชรมาบีบใส่เนี่ยเหมือนในแจ็คบอก
ก็เหมือนอาร์คไง โอ้ยสิบห้านาทีแล้วนะครับที่ผมก็สร้างเนี่ยเอ้าคุยทำผิด
คนอย่าคุยหลด
อ่า
เดี๋ยวมาตัดไม้
ทิว
สาม
ไปใหญ่ได้
หก สาม
เดี๋ยว
มึงมันหัวใหญ่ว่ะ
สอง หนึ่ง
ไอ้ต้นหัวใหญ่เด้อไอ้ต้นบอกเขา
เออเดี๋ยวแป๊บนึงนะ
ไอ้ไอ้
เออ
ไอ้ต้นเป็นญาติต้นใหญ่เด้อ
ถ้าชอบก็อย่าลืมกดไลค์หรือกด subscribe เพื่อเป็นแรงบันดาลใจเล็กๆน้อยๆให้แก่การทำคลิปต่อไปนะครับ
หอยหำใหญ่นะ
บายครับเดี๋ยว อี พี หน้าเราก็จะสร้างบ้านต่อนะครับ
หำใหญ่